ความเดินจากตอนที่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่มันมือใครเนี่ย ฮะเดี๋ยวก่อนนี่นี่นี่คุณเป็นใครน่ะ
สวัสดีนาย ฉันเบส และฉันก็คือผู้ที่คิดค้นดาบไฟเยอร์ซอสขึ้นมา และฉันเองแหละที่เป็นคนพานายมาที่นี่อ๋อและถ้าเกิดว่านายอยากจะรู้ว่าพี่แคทอยู่ไหน ก็คือเขาอยู่ด้านหลังนายไง
อ้าวเออคือเอิมสวัสดีครับคุณแคทอิซิวันเออนี่พี่แคทครับ พี่แน่ใจเหรอว่าจะให้เขาอยู่น่ะ ให้อยู่ไปเถอะน้อง เพราะอย่างน้อยก็ขอให้เขาไม่ก่อเรื่องอะไรแล้วกันนะ แต่ว่านั่นคือลูกของรีโมเลยนะ อืม จะบอกยังไงล่ะ ถ้าเกิดบอกให้เขารู้ว่าเขาคือลูกของรีโมรับรอง โอ้โห ชิบหายแน่นอน พี่ว่าไหนๆก็ไหนๆละ เรารีบไปหาริชาร์ดลูกของสโนไวท์ดีกว่า เออขอโทษนะครับ เมื่อกี้พวกคุณสองคนคุยเรื่องอะไรเหรอครับ อ๋อเมื่อกี้เราคุยเรื่องพ่อนายนะนะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวนายก็จะรู้เองว่าพ่อนายเป็นใคร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย รีบไปหาริชาร์ดลูกของสโนไวท์กันดีกว่า ก็คือริชาร์ดลูกของสโนไวท์นั่นแหละปะปะไปหาเขากันเถอะ
นี่พวกลูกสมุนของข้าข้าบอกเจ้าเลยนะ พวกเจ้าห้ามทำร้ายชายคนนี้เป็นอันขาด ทำไมล่ะครับท่านลอร์ดรีโม ทำไมท่านถึงไม่ให้เราทำร้ายชายคนนี้ล่ะครับท่านลอร์ด
พวกเจ้าก็จะไม่ต้องรู้หรอกแต่กูเจ้ากล้าทำร้ายชายคนนี้แม้แต่นิดเดียว ฉันจะยัดไส้พวกแกออกมา เสร็จแล้วก็จะกินพวกแกเป็นแบบนั้นแล้วก็จะเผาพวกแกให้ตายไปเลย
ครับครับครับท่านลอร์ดเราจะไม่ฆ่าชายคนนั้นเด็ดขาดเลย โอ้และอีกอย่างนะพวกเจ้านำชายคนนั้นมาให้ข้าด้วย รู้ไหมทำไมข้าไม่บอกพวกเจ้าหรอกแต่พวกเจ้านำมาให้ข้าและข้าจะค่อยบอก
ต่อมาอิบรอนเขาก็ได้ไปหาเจ้าชายริชาร์ดลูกของสโนไวท์เมื่อเขาเข้าไปถึงตัวของเขาก็ได้เจอกับ สวัสดีนะฉันริชาร์ด คุณคือริชาร์ดลูกของสโนไวท์และเป็นกษัตริย์ของที่นี่ใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วนายแล้วนายจะเชื่อใช่ไหมว่าฉันน่ะรู้เรื่องเกี่ยวกับรีโมมากเลยนะผมขอบอกอะไรคุณหน่อยได้ไหมครับ คือว่าตอนที่เจ้ารีโมกำลังอาละวาดเจ้ารีโมมันดันเรียกผมว่าลูกซะงั้นเลย ผมจึงอยากรู้ว่าทำไมมันถึงเรียกผมว่าลูก ถ้านายได้ฟังนายต้องตกใจแน่ ก็คือนายน่ะ คือยายาซิน ลูกชายแท้ๆของรีโมไงล่ะ เออเออคือคืออะไรนะ นี่ผมเป็นลูกของเจ้ารีโมอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วนายและมิติที่นายอยู่ก็คือจักรวาลที่แท้จริงของนายก็คือบ้านเกิดที่แท้จริงของนาย ส่วนจักรวาลนั่นแท้จริงมันก็คือจักรวาลในโลกแห่งความเป็นจริง และที่เจ้ารีโมต้องการครอบครองจักรวาลนั่นก็เพราะว่าเจ้ารีโมมันต้องการตัวนาย แต่ว่าอะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่ว่าก็ด้วยเหตุผลบางอย่างฉันก็ไม่รู้ว่าเจ้ารีโมมันจะยกเลิกไหมหลังจากที่มันได้ตัวนายคืนไปแล้ว และหลังจากที่ทั้งสองคุยกันเสร็จแล้ว อิบรอนก็ตกใจไปอย่างมาก ที่ว่าตัวเองคือลูกของรีโม และตัวเองก็มีชื่อว่ายายาซี ซึ่งตัวของเขาก็ตกใจไม่น้อย กลางดึกคืนหนึ่ง ในขณะที่อิบรอนกำลังหลับอยู่นะอิบรอนได้ฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอมาเรียกชื่อเขา อิบรอน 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 แม่ นั่นนั่นแม่เหรอครับ ไม่ทันไรอิบรอนก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาที่จริงก็แค่ฝันเท่านั้นเอง
ต่อมาอิบรอนก็ได้เจอกับรูปภาพที่เป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเห็นในฝันกับรูปของเจ้ารีโม เขารู้สึกตกใจมาก เขาจึงไม่รู้ว่านั่นเป็นอะไรเปล่า แต่ที่แน่ๆเขาต้องรู้ให้ได้ว่าเขาเป็นลูกของรีโมจริงไหม และผู้หญิงคนนั้นคือใคร
โปรดติดตามตอนต่อไป